ค่ะทุกคน มื้อนี้มางานบวชพี่สายจ้ะ งานบวชลุงเนสวัสดีค่ะ อุ้ยหน้าขาวเป็นเว้นเป็นเว้นแท้ผู้สาวเรื่อนๆนั่นเนี่ย <laughs> เออมื้อนี้ยายติ๋วสวยว่ะ ขึ้นกล้องขนาด อันนี้กะเข้าขึ้น
กล้องเขา กล้อง
ขึ้นเข้าเกาขึ้น ค่ะ กับเฮ็ดหลายดอกจ้าเฮ็ดแต่พี่แต่น้อง ว่านกระเตรียม นี่ข้าวปาด อู้ยข้าวปาดแต่แซ่บเทิง เอาแม่ครัวบ่มีหยังเฮ็ดเด้อมื้อเนี่ย
ก็เพิ่นว่าต้มเขาเพิ่นบ่ให้มาเช้าเย่กำลังมาคือกันละ
เด้ ต้มข้าวแล้วมีลาบสิ้นพร้อม
เออ
เอ้ยต้มข้าวก็บ่แล้วมาหม่อมลาบสิ้นเนาะ
นาคได้สั่งเมียน่ะสิ ยะ ยะ
เตา
นาคได้สั่งไม่ออกน่ะสิ สั่งเมื่อคืนนี่สั่งน่ะสิ
พระนาคได้ลาเมียบ่เมื่อคืนเนี่ย
พานาคบ่ได้ลาน้องเด้อ
<laughs> พระนาคคะ
มีคนมาบูชาก็สิแถมเข่ากองนี่
อะ <laughs> โอ้ยเพิ่นว่าคันมีคนบูชาก็สิแถมเข้ากล่องนั่นซั่น
ฮะ
เอาไปโลดเมียแถมข้าวสารให้อีก
อันนี้คือเมียพระนาคเด้อจ้า
แถมเข่าเปียกกองนี่
นี่เมียพระนาค เป็นตาเขามาบูชาเมียอยู่ดอก สวยอยู่ เอาคุณยายเอาแท้ๆ
เพราะว่างานบวชกฐิน คืองานกฐินงานบวชเนี่ยเขาว่าได้ได้กันได้ฟ้อนได้แห่
อันนี้ผู้เฒ่า เอาแท้ๆเด้อมื้อนี่แอลดีๆเด้อคุณยาย
บอกเขาอันบอกเขาติ เต้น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 ยายน้อมมักแกก็มากันละ
<laughs> กินฮอดแล้วเนาะ
จังว่าแม่จมอยู่
ไปกันกินข้าวเช้าห้องท้องไปก่อน
โอ้ยบ่ฮ้องละยิ้มแป้
ยิ้มแปด <laughs>
เรียนต้องกินบ่บัด
ขนมปาดผู้ใดสิกินข้าวต้มก็กินผู้ใดสิกินลาบสิ้นก็กิน
ยิ้มแป้เลย
ขอสั่งร้านน่ะสิ
นี่ก็อีกวงหนึ่ง คุณยายใส่เท่าใด5,000ติ <laughs> อันนี้เป็นหยังเขาไปคุยลาบน้ำเพิ่น เป็นหยังค่อยมาแทะกระดูก
ไม่มักแท้กระดูก
<laughs> สาวสวย
ถ้า
อันนี้
ซื้อมาให้คนเดียวมันของเราไม่ให้กินนะ
สองคนนี่เป็นน้องพระนาค
น้องพระนาค
อันนี้น้องคือยาย
แล้ว
ป้าเป็นป้าติ
คนละ200,000นั่นน่ะ
คนละ200,000ติหอมอ่ะโอ้ยเพิ่นสิหอมคนละ4-5 แสนพุ่นนี่เอายังน้อยเอ้ยเว้าผิดนะเจ้านี่
อย่ามาไทยไหลเนาะ
พระนาคจ้าพระนาคนุ่ม ย่านเขาบูซาเมียทั้งมือนี่ คือบ่ใส่แขวไอ้ ไอ้ คือบ่ใส่แขว ฮะ พูดล่ะพกแขวพี่น้องเอ้ย แขวพกพร้อมนี่น่ะนะ ยิ้มเด้อบ้านน่ะยิ้มเด้อยิ้มเด้อเออพกจังสิไหม พูดจากพกแขวพร้อม บ่แล้ว
8 โมง
สู่ขวัญจากมง
บอกหน้าตาแล้วว่าเอาสลับยอดด้วย
เอออันนี้หุ่นบ่เป็นตากินขนมแน่เนี่ย หุ่นเป็นตายกน้ำหุ่นเด้ ยกน้ำมันเก๊กฮวยมันเด้มาบัดนี้เพิ่นมาเอาขนมมึงเนาะพี่น้อง
ตะกี้รักกิน รอปะ
รอ <laughs> รอบ่ซั่น อันนี้แท้เป็นสาวกรุงเทพนะ เย่กับน้องแม่อันเมียเจ้าภาพ เมียพระนาค มาจากกรุงเทพ
ข้างนึงแล้วข้างเดียว
พระนาคพระนาคลืมใส่แขวไหมมันพกใส่ถุงเสียพร้อม เอิ้นกันไปถ่ายรูปแล้วพี่น้อง ไป ถ่ายไหนมัน เอาคนงามไปเข้าไป ถ่ายรูปหมู่ ขยับ
คุณตาไปไหนคุณตา ผู้วง เอาแกไปนั่งไหนเดี๋ยวมันหนาว
ว่า อุ้ยผมเรากำลังได้ออกจากบ้าน เราเลยหาเบิ้ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไปเข้าไปใครสิเข้าไป
กลับไปทายด้วยกันทุกคนเขานี่กลับปะ เออปูมาแล้ว
<laughs>
ปูมาแล้วเจ้
เอา
มีผู้กำลังมาอยู่ เอาอันนั้นก็ออกเด้อ
จังว่าเรากำลังได้ออกมาถึงแดด
อยู่กับผู้น้อย อยู่กับผู้ใด
นางเป็นคุณลัง เอาพวกใหญ่ไว้กลาง
อ่ะพี่คำเข้าไปแท้ๆพี่คำเข้าไปแท้ๆ
อะไรว่าเสือนะ
จะเออ อ่ะปิดปิด เข้ามากะ
ใส่ได้ถอดไปเลย
โอเค
ก็ไม่เขาไม่เกาะกัน
พี่เออ เอาโต๊ะนั่นออกเออขยับออก
ผู้ข้าจะขอ
สู่ขวัญนั้นเราก็จะพากันแห่ไปวัดเลยจ้ะ แห่เขาวัดโลดเฮ็ดแบบเรียบง่าย
นะโมพุทธายะสมาธิกาปินะเปสานะปารามี ข้าตายนังอุตตมะทายะอมกะละกะละกะกะสวหะอมกะละกะละกะกะสวหะอมกะละกะละกะกะสวหะปฏิตุตัวแห่งผู้ข้า ก็ขอเป็นเตชะบารมีของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณพระเป็นพระไฟคุณแดดคุณลมคุณฝนคุณน้ำคุณไฟคุณเมธาลานีเจ้าสาวเอ็ดลงมาตั้งอยู่กลางกระหม่อมตัวแห่งพวกสุขีที่กาโอภวะ
ไปจ้าไปแห่พระนาคกันกับยายแววเนาะ ทำบุญร่วมกันด้วยจ้า
ไอ้กันของนะ
อายบ่ซ้ำพี่น้อง
ไอ้กัน หัวไทย
ไผเป็นไผไม่อ่อนเลยนะ
นั่นน่ะ
เบิ่งคนเป็นตาอย่างอายเนี่ยยังเป็นตาอย่างอาย จ้าโอเคจ้าไปไปน้ำกัน
ป้ากูสวดนวดแค่สูงคือกำสอง
แห่นาค แห่นาคน้อย แห่นาคน้อยจ้า นาคน้อยเถ่าสัญญาวะ มาหน้าขบวนพี่ด้วยนะ เอาม่วนๆ เด้อ เอาแท้ๆ เอาแท้ๆ ชุดสีชมพูนั่นน่ะ อย่าตกฮ่องกันแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือพี่กับน้องเนี่ย สองคนเนี่ย พี่น้อง เขาลักกินเบียร์ เขาบ่กินนอกในวัด ไอ้
สองตัวหลักฐานนะมึง
<laughs> อยู่เข้าในวัดแล้ว ฟ้าวกินให้มันเบิดจ้า ฟ้าวยก ฟ้าวยก เป็นตาดีตนเนาะ <laughs> มาฮอดวัดละเด้อจ้า เพิ่นก็เข้าไป ส่วนพระส่วนหยังก็เข้าไป เณรก็เข้าไปเป๊กเป็น
เณรน้อยติ
เณรเฒ่า <laughs> เณรเฒ่าเฮาก็เข้าไปเป๊กอยู่ในโบสถ์แล้ว
เณรน้อย
ซุมน้องๆ ก็บ่เข้าไปจ้า
หาวนอน
เอาเนาะ เอาเข้าบ่ได้ ถ้าเข้าไปแล้วก็ออกบ่ได้ ก็เลยมารออยู่นี่ อยู่พี่ก็สั่งโต๊ะจีน คลิปนี้ยายแววก็ขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
น้องๆ เข้าบ่ได้
น้องๆ เข้าบ่ได้ เป็นฮอด <laughs> บ๊ายบาย
ต้องกินเย็นถ่ายเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
น้องๆ มันฮ้อน มันเข้าบ่ได้